การใช้แท่งกราวหรือแท่งหลักดินมาเป็นตัวจำกัดกระแสให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นการประหยัดแทนตัวความต้านทานเช่นพวกรีซิสเตอร์อันนี้ไม่เป็นสิ่งผิดกฎหมายแต่มันจะแฝงไว้ซึ่งความอันตราย ก็คือเส้นลายไฟบ้านของเราก็จะมีไฟประมาณ 230 โวลต์ ในคลิปใช้เตาอินฟราเรด 220 โวลต์ 2,200 วัตต์ วัดไฟได้ 180 โวลต์ที่กระแส 7.7 แอมป์ เมื่อผมวัดไฟที่จุดนี้จะได้ไฟ 180 โวลต์ เท่ากับมีแรงดันตกคร่อมอยู่ที่สายดินและแท่งกาวหรือแท่งหลักดิน 50 โวลต์ แรงดันตั้งแต่ 30 โวลต์ AC ขึ้นไปสามารถดูดให้คนตายได้ จึงเป็นสาเหตุให้เมื่อเราตอกแท่งกราวหรือแท่งหลักดินจะต้องลึกจากพื้นดิน ลงมา อย่างน้อย 30 เซนติเมตร จากนั้นก็จะต้องผสมปูนให้เป็นน้ำเหลวๆ เทลงไปที่ขั้วต่อหลักดินหรือขั้วต่อแท่งกราวกับสายดินเพื่อล็อกสายดินและแท่งกราวให้ติดแน่นเป็นเนื้อเดียวกันด้วยปูนที่เป็นน้ำใสทำให้เกาะกันแน่นดียิ่งขึ้น เพราะว่าถ้าสายดินที่ต่อกับแท่งกราวหลุดหรือหลวม สายดินเส้นนี้ก็จะกลายเป็นสายไฟที่มีแรงดันเท่าแรงจ่าย ผ่านโหลด เตาไฟฟ้าอินฟราเรดเข้ามาที่ขั้วนี้สายดินเส้นนี้ทั้งเส้นก็จะกลายเป็น 230 โวลต์ทันทีซึ่งอันตราย ทำให้ถึงตายได้ครับ แท่งกราวตอกลึกจากพื้นดิน 30 เซนเพื่อป้องกันไฟที่ตกค้างอยู่ที่สายดิน และแท่งกราว ขึ้นมาดูดคน ที่ยืนอยู่บริเวณนี้ ถ้าไฟมีมากกว่า 30 โวลต์ AC ขึ้นไปที่บริเวณพื้นดินหรือพื้นปูนบริเวณนี้ก็อาจทำให้คนที่มาผ่านใกล้ตรงนี้อาจเสียชีวิตได้ ดังนั้นผมจึงห้ามทำตามในคลิปโดยเด็ดขาด ให้ดูเป็นความรู้ไว้ก็พอ การตอกแท่งกราวถ้าตอกยิ่งสั้น ยิ่งมีแรงไฟตกคร่อมสายดินและแท่งกราวมากขึ้นยิ่งมีความอันตรายมากขึ้น เชิญชมคลิปได้เลยครับ
การใช้ไฟฟรี การใช้ไฟแบบประหยัด แบบถูกกฎหมาย หลายคนยังนึกว่าการเอาสายดินที่เราต่อขึ้นใช้งานเองมาใช้กับโหลดเช่นดวงไฟเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเป็นการลักไฟหรือผิดกฎหมายอันนั้นไม่จริงครับ หลายคนยังนึกว่าใช้สายดินมาลดค่าไฟเป็นเรื่องผิดกฎหมาย เพราะอะไรผมจึงบอกว่าการใช้สายดินมาใช้กับโหลดไม่ผิดกฎหมายเพราะว่าการไฟฟ้าบังคับให้เราใช้สายดินต้องต่อกับหลักดิน
แต่แท่งกาวหรือหลักดินที่ทางการไฟฟ้าบังคับไว้ให้ตอกนั้น ที่ความลึกอย่างน้อย 2.4 เมตร เส้นผ่าศูนย์กลางอย่างต่ำจะต้อง 16 มิล หรือ 5 หุน แท่งกาวนี้ไม่สามารถทำเป็นแท่งประหยัดไฟได้ เพราะถ้าทำเราจะต้องเอาสายเส้นนี้ออกจากบัตรบากราว ถ้าเราเอาสายนี้ออก ก็จะเกิดอันตรายจากการใช้ไฟฟ้าภายในบ้านทันที ให้ไปดูคลิปเหตุผลหลักที่การไฟฟ้าบังคับให้ทุกบ้านนั้นต้องต่อสายดิน ผมจะทิ้งคลิปไว้ที่ความคิดเห็นด้านใต้วิดีโอนี้
นี่ก็คือปลั๊กกาวคู่ ตรงนี้จะมีแผ่นตัวนำเชื่อมเข้ามาเท่ากับเป็นสายเส้นเดียวกันครับเราก็จะเสียบเข้าไป แบบนี้ จากนั้นผมก็จะใช้เบรกเกอร์เป็นสะพานไฟ คือเราถ้าอยากประหยัดไฟก็ใช้เบรกเกอร์ปิดลงมา ถ้าเราอยากใช้ไฟแบบปกติ เราก็ผลักเบรกเกอร์ขึ้นไป จากนั้นเอาสาย neutral ออก การทำตรงนี้จะต้องตัดกระแสไฟฟ้าก่อน เพื่อความปลอดภัย ให้เอาสาย neutral ออก จากนั้นก็จ้ำสาย neutral เข้าที่เบรกเกอร์ จากนั้นก็เสียบเข้าไปที่ neutral ถ้าผมผลักเบรกเกอร์ขึ้น ก็จะเป็นการใช้ไฟแบบปกติ ถ้าผมผลักเบรกเกอร์ลง ก็เป็นการใช้ไฟแบบประหยัดแบบถูกกฎหมาย แต่จะแลกมาซึ่งประสิทธิภาพของไฟนั้นต่ำลง ก็คือโวลต์จะตกกระแสจะลด ถ้าใช้กับเตาไฟฟ้าพวกนี้ก็จะไม่เหมาะ เพราะว่าจะทำให้มันร้อนช้า และเครื่องใช้ไฟฟ้าบางชนิด ถ้าไฟตกมากเกินไป ก็จะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้านั้นเกิดความเสียหายได้ ดังนั้นเราจะต้องใช้ให้เหมาะสม แต่ถ้าเป็นอุปกรณ์พวกแสงสว่าง เช่นหลอดไฟ มันสว่างมากเกินไป เราก็ลดค่าไฟด้วยวิธีใช้สายดินได้ อุปกรณ์พวกแสงสว่างจึงเหมาะสม มีคนยังเข้าใจว่าการเอาสายดินที่ตอกลึกลงไป2.40 เมตรจะทำให้มิเตอร์การไฟฟ้านั้นหมุนเร็วขึ้น อันนี้ไม่จริง และการปลดสาย neutral ออก แล้วก็มาใช้สายดินอย่างเดียว โดยให้สายลายไปผ่านอุปกรณ์ไฟฟ้า แล้วก็มาลงที่สายดิน อย่างนี้จะทำให้มิเตอร์หมุนช้าลง อันนี้ก็ไม่จริง เพราะว่าดูวงจรครับ
ภายในมิเตอร์จะมีขดลวด2ขด ขดที่1จะเป็นของสายลาย จะมีความต้านทานที่ต่ำมาก ประมาณ 0 โอห์ม จะพันกันในลักษณะกลับทางกันบนแกน2แกน เพื่อให้เกิดการผลักและดึง ส่วนอีกขดก็จะเป็นค่าความต้านทานสูงประมาณหลัก K โอห์ม ขดของสายลายก็จะต้องวิ่งผ่านขดลวด ออกมาที่สายลาย แล้วก็มาเข้าในบ้านของเรา ในกรณีที่เรายังไม่ได้ใช้งาน ก็จะไม่มีกระแสไหลที่เส้นลายนี้ ขดลวดนี้จะต่อในลักษณะอนุกรมระหว่างสายลายกับสายลาย ส่วนสายนิวทรัลตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นตัวนำที่อยู่ภายใน ต่อถึงกันระหว่างสายนิวทรัลทางเข้าและทางออก สายนิวทรัลนี้ขดลวดนี้ก็จะวิ่ง มาที่ขดลวดระดับ K โอห์ม แล้วก็ลงมาที่ สายลายทางเข้าการไฟฟ้า ครบวงจร หมายความว่าขดลวดที่มีค่าประมาณ K โอห์มนี้ จะมีการกินกระแสอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าเราไม่ใช้ไฟมันก็จะกินกระแส เนื่องจากมันครบวงจรอยู่แล้ว จะกินกระแสอยู่ที่ประมาณหลัก 10 มิลลิแอมป์ ถ้าเราตัดสายนิวทรัลทางขาเข้าออก มันก็ยังครบวงจรได้อยู่ดี หมายความว่าทำงานได้ โดยไม่ต้องมีสายนิวทรัลขาออกนั่นเอง เมื่อสายลายไปผ่านเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็มาลงหลักดินที่เราต่อขึ้นใช้งานเองเพื่อประหยัดค่าไฟ กระแสก็จะไหล ผ่านขดลวด ที่หมุนกลับด้านกัน ค่าประมาณ0 โอห์ม แล้วก็วิ่งไปลงหลักดิน ทำให้มีกระแสไหลผ่านขดลวด ที่พันกลับด้านกัน ทำให้เกิดการเหนี่ยวนำทำให้จานหมุนไปได้ และกระแสของขดลวดระดับ K โอห์มก็จะเพิ่มขึ้นตามอัตราส่วนของกระแสทางขดลวดฝั่งลาย แต่กระแสนั้นก็จะเพิ่มขึ้นมาไม่มาก ก็จะอยู่ในหลักประมาณ 10 มิลลิแอมป์ โดยขดลวดสายลายจะเป็นตัวกำหนดกระแสให้ขดลวดสายนิวทรัลและลายโดยอัตโนมัติ ไม่ใช่การกำหนดกระแสโดยสายนิวทรัลขาออก
ถ้าผมเอาสายดินออก ผมจะใช้หลอดไฟ 200 วัตต์ 1 หลอด และ 100 วัตต์อีก 1 หลอด รวมเป็น 300 วัตต์ จับเวลาให้ดู หม้อนี้เป็นหม้อขนาด 5 แอมป์ วงเล็บ 15 แอมป์ ผมจะต่อหลอดไฟเข้าไป 2 หลอด 300 วัตต์ ใช้เวลาไป 1 รอบก็คือ 8.399 วินาที ทีนี้ผมจะใช้เสาหลักดินที่ผมต่อขึ้นเอง ขนาดความลึก1 เมตร 80 เซนติเมตร ว่าจะแตกต่างกันมากเท่าไหร่ 8.779 วิ เดินช้ากว่าเล็กน้อยครับ ถ้าเราอยากช้ากว่านี้เราก็ใช้หลักดิน1 เมตรก็น่าจะเห็นผลเยอะกว่านี้ครับ แต่ถ้าเราไม่อยากจะตอกหลักดินเพิ่ม เราก็สามารถใช้ความต้านทานขนาด 200 โอห์ม 10 วัตต์ จากนั้นก็ใส่ความต้านทานเข้าไปโดยอนุกรมกับสายหลักดิน1 เมตร 80แต่ถ้าเราใช้โหลดเยอะๆเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ความต้านทานมาจำกัดกระแสเพิ่มเพราะถ้าโหลดเยอะไฟมันก็จะตกเยอะและกระแสก็จะกินน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด แต่นี่มันเป็นหลอดไฟแค่300 วัตต์ กินกระแสต่ำ ดังนั้น จึงเห็นไม่ชัดต้องใช้ความต้านทานช่วย จากนั้นก็ปล่อยไฟเข้ามาได้เลยครับ สังเกตนะครับ ไม่ไหวควันขึ้นแล้วครับ ควันขึ้นไปไม่ไหวครับ ถ้าจะใช้ความต้านทานเราก็จะต้องคำนวณโหลดก่อน แต่ทางที่ดีลงทุนตอกหลักดิน1 เมตรต้นเดียวก็จบครับ แต่ถ้าใช้โหลดหนักๆแค่80ก็ใช้ได้เลยครับ ไม่ต้องใส่ความต้านทานช่วย กินกระแสที่ 1.32 แอมป์ โวลต์ที่ 232 โวลต์ เป็นการวัดกระแสของการใช้สายนิวทรัลของการไฟฟ้าไม่ได้ใช้สายดินนะครับที่วัด ทีนี้ผมจะลองวัดของสายดินหลักดิน1 เมตร 80ดูว่าจะต่างกันเท่าไหร่ โดยผมจะปิดเบรกเกอร์ลง เป็นการตัดสายนิวทรัลออก จากนั้นก็เอาสายดิน1.80 เมตร ต่อเข้าไป ได้กระแส 1.293 แอมป์ โวลต์ตกเหลือ 224.5 โวลต์ จริงๆแล้วมันก็ประหยัดไฟได้เยอะแล้วไม่ต้องใส่ความต้านทานก็ได้ครับ จาก 232 ตกเหลือ 224 ตกไป 8 โวลต์เลยครับกระแสก็ลดลงไปประมาณ 100 มิลลิแอมป์
คิดแบบหยาบ ถ้าเราจะใช้ความต้านทานขนาด 10 วัตต์ กระแสหลอดไส้ 300 วัตต์ ขณะใช้ไฟปกติ 1.321 แอมป์ที่ 32.5 โวลต์ สูตรหาความต้านทาน วัตต์หารกระแสยกกำลังสอง R เท่ากับ 10 วัตต์หารด้วย 1.321 แอมป์คูณ 1.321 แอมป์ได้ 5.73 โอห์ม หมายความว่าถ้าเราใช้ความต้านทานขนาด 10 วัตต์ เราจะใช้โอห์มสูงสุดได้ที่ 5.73 โอห์มเท่านั้น ถ้าใช้สูงกว่า 5.73 โอห์ม กระแสจะเกิน 10 วัตต์ แต่ถ้าใช้ต่ำกว่า 5.73 โอห์มได้ เพราะกระแสจะต่ำกว่า 10 วัตต์ ถ้าใช้งานอย่างต่อเนื่อง จะต้องมีวัตต์อย่างน้อย 2 เท่า ก็คือ 20 วัตต์ เท่ากับใช้ได้ที่ 5.73 โอห์ม 20 วัตต์ แต่ในการทดลองผมจะใช้ที่ 5.6 โอห์ม 10 วัตต์ เพราะผมใช้งานแค่แป๊บเดียว ไม่ได้ต่อเนื่อง
ถ้า 10 วัตต์เนี่ยใช้ประมาณ 5.6 โอห์มได้ แต่ก็คงไม่ทน แต่ถ้าใช้เป็น 5 โอห์ม 100 วัตต์อย่างนี้ ก็จะทนทานครับ ถ้าความร้อนสูงแล้วก็ติดซิงค์ให้มัน ทาซิลิโคนให้ตัวมันก็จะใช้ทนทานครับ
ถ้าตัวต้านทานเกิดความร้อนสูง อาจทำให้เกิดไฟไหม้บ้านได้ สนใจสั่งซื้อคลิกที่ลิงก์ความคิดเห็นครับ
ติดซิงค์ความร้อนให้มันแล้วก็ทาซิลิโคนไว้ก็จะทนทานครับ ตอนนี้ใส่ลงไปแล้วครับ 5.6 โอห์ม 10 วัตต์ กระแสลดลงเหลือ 1.27 แอมป์ โวลต์ตกเหลือ 218 โวลต์ สังเกตว่าโวลต์จะเห็นได้ชัดเจนเลยครับ ความร้อน max อยู่ที่ 105 องศาเซลเซียส ถ้าใช้สายหลักดินแล้วไม่สมควรไปใช้ตัวต้านทาน แต่ถ้าอยากลดเยอะก็ตอกหลักดินใหม่ในขนาดต่างๆกัน ถ้าตอกแค่ 1 เมตรก็จะลดได้เยอะกว่านี้ ทีนี้เราจะมาดูแสงไฟกัน นี่ก็คือแสงไฟที่ใช้หลักดินเพียงอย่างเดียว ก็คือถ้าหากว่าเราใช้แบบปกติจะสว่างขึ้นแค่ไหน ถ้าใช้ปกติจะสว่างประมาณนี้ ถ้าผมปิดเบรกเกอร์ลงมา ก็จะสว่างประมาณนี้ ความสว่างมองแล้วแทบไม่แตกต่าง แต่เราก็จะได้ประหยัดไฟไป ถ้าเปิดนานๆก็ยิ่งประหยัดไฟ แต่เพื่อให้เห็นเด่นชัด ผมจะทดสอบกับไฟเยอะๆ ดังนั้นไอ้ resistor ตัวนี้ที่คำนวณมาโดยเฉพาะก็ไม่สามารถใช้ได้ เพราะถ้าใส่ลงไปมันก็จะพังถ้ากระแสเยอะ ผมก็จะออกแล้วทดสอบให้เห็นแบบเด่นชัด จะเห็นชัดเจนที่ 2,200 วัตต์ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11.99 วินาที เปิดไปที่ 2,200 วัตต์ วัดกระแสสายลาย 9.5 แอมป์ เปิด 2,200 วัตต์ แรงดันไฟตกเหลือ 224.4 ปิดเครื่อง แรงดันไฟปกติ 233 โวลต์ ตกไปประมาณ 9 โวลต์
เมื่อใช้สายนิวทรัลปกติ
ทีนี้ผมจะปิดเบรกเกอร์ลง ผมจะใช้เสาหลักดิน1.80 เมตร 2,200 วัตต์ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 14.471 วินาที ประหยัดไปประมาณ 3 วินาที ได้กระแสที่ 7.7 แอมป์ที่สายลาย ที่สายหลักดินได้กระแส 7.7 แอมป์ที่สายนิวทรัลทางการไฟฟ้าเราได้ตัดออกไปแล้วนะครับ ลองวัดดูจะต้องเป็น 0 แอมป์วัดได้ 0 แอมป์โวลต์จะตกเหลือ 180 โวลต์
ไฟจะตกลงมาประมาณ 52 โวลต์ เมื่อใช้สายดินที่ต่อแท่งกราว 1 เมตร 80 เซนติเมตร การใช้ไฟฟ้าโดยใช้สายดินต่อแท่งกราวหรือแท่งหลักดินในขนาดต่างๆกัน ถ้าตอกสั้นก็จะประหยัดไฟเยอะ ถ้าตอกยาวก็จะประหยัดไฟน้อย ตอกแท่งกาวสั้นก็เหมาะสำหรับโหลดที่กินกระแสไม่สูง แต่ถ้าแท่งกราวยาวก็จะเหมาะกับโหลดที่กินกระแสสูงๆ เพราะจะทำให้แรงดันตกไม่มากจนเกินไป จนอาจทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหายได้ ส่วนอุปกรณ์ที่ผมใช้ในคลิปนี้ ผมจะทิ้งไว้ที่ความคิดเห็นด้านใต้วิดีโอนี้ ส่วนคลิปยังไม่จบ ผมจะวางคลิปใหม่ไว้ท้ายวิดีโอนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ